สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการใช้งานซอฟต์แวร์แรมค่ะ ที่มีชื่อว่า TOUGHRAM RGB Software นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ TOUGHRAM RGB ก่อนนะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ www.thermaltake.com นะคะ อันนี้ค่ะ โอเค เข้าไปแล้วนะคะ เราก็ไปที่ Support ค่ะ เลือกดาวน์โหลด ก็จะขึ้นเป็นซอฟต์แวร์มาให้เยอะเลยนะคะ แล้วก็จะหาตัวนี้ค่ะ TOUGHRAM Software แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะดาวน์โหลด โอเคค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นหน้าตาของเจ้าตัวซอฟต์แวร์ TOUGHRAM นะคะ จะมีทั้งหมด 4 แถบค่ะ เริ่มที่แถบแรกเลยนะคะ เป็นแถบ Information ค่ะ จะบอกเป็นข้อมูลของตัวแรมค่ะ นี้เป็นตัวที่ 1 นะคะ และอันนี้ตัวที่ 2 ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ แล้วก็จะบอกที่เราใช้ไปนะคะ เรามีทั้งหมด 16 กิกนะคะ ก็คือเป็น 8 กิก 2 ตัว ตอนนี้เราใช้งานไป 2 กิกค่ะ ตรงนี้จะเป็นเกจนะคะสำหรับให้เราดูว่าตอนนี้เราใช้งานไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะคะ 13.00% ค่ะ พอดีเลย แถบต่อมานะคะ เป็นแถบ Lighting ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะสามารถตั้งค่าสีไฟตรงนี้ได้เลย มีทั้งหมด 5 โปรไฟล์ค่ะ อย่างตัวที่ 1 นะคะ จะมีให้เลือกหลายโหมดเลยค่ะ เอาเป็นเราเลือกเป็นโหมด Static แล้วกันนะคะ สีชมพูค่ะ กด Apply ส่วนตัวนี้นะคะ กดเลือกค่ะ เอาเป็น Aurora แล้วกันนะคะ แล้วกด Apply ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรมจริงๆนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อีกแถบหนึ่งนะคะ จะเป็นแถบ Notification ค่ะ จะเป็นแบบแจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้เราสามารถเซตตั้งค่าได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดก็ได้ อันนี้เราเปิดอยู่เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราโหลดเกิน ตรงนี้ใส่เลขได้ค่ะ อย่างเช่นโหลดเกิน 80% นะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีนี้ ตรงนี้ก็เลือกได้เช่นกันนะคะ จะเป็นสีอะไร อันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าแรมนะคะ มีอุณหภูมิเกิน 80 องศาค่ะ จะเด้ง pop up ขึ้นมานะคะ เพื่อปิดคอมของเรานะคะ ตรงนี้ก็เซตตั้งค่าได้อีกเช่นกันนะคะ จะเป็นกี่องศาก็ได้ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับแรมนะคะ แต่เป็น CPU ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็ปิด ได้ค่ะ อีกแถบหนึ่งนะคะ เป็นแถบ Setting ค่ะ ตรงนี้เราก็เลือกได้นะคะ ถ้าไม่ถนัดภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็เป็นภาษาไทยก็ได้ อันนี้ค่ะ Auto Update นะคะ แนะนำให้เปิดไว้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าเราเปิดไว้เนี่ย คือเวลาเราเปิดคอมอ่ะ จะไม่เด้งเป็นหน้าจอใหญ่นะคะ จะไปเด้งอยู่ตรงด้านล่างขวาแทนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเปิดไว้นะคะสำหรับโหมดที่เป็นชื่อว่า Weather นะคะ คือมันจะกระพริบสีไฟอะค่ะ ตามสภาพอากาศ ก็คือเป็นโหมดใน Lighting เนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับซอฟต์แวร์ TOUGHRAM